โอเคมาเรียกทุยมาแล้วครับผมสวัสดีฮะสวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะแต่วันนี้ก็อยู่กันที่ค่าย บี เอ็น จี นะฮะเป็นของ ITP ซึ่งอยู่ในยูฟ่าเบสอีกทีนะครับผมเกมเลขเจ็ดอีกแล้วนะครับผม อันดับแรกปรับ bet กันก่อนเลยจริงๆรายละเอียดของเกมเกมเลขเจ็ดหรืออะไรแบบนี้มันไม่ต่างกันนะฮะผมว่าไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่ดูดิสัญลักษณ์ก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะทีไรก็มีตั้งห้ารูปแบบตั้งห้ารูปแบบอะครับยังเยอะจัดเลย ดูกันเลย ทีไรเกมนี้ก็ประมาณนั้นนะฮะห้ารูปแบบแล้วก็รายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับเกมนี้นะฮะ bet สิบบาททุนหนึ่งพันไป ความเจ๊งของเกมเลขเจ็ดนี่บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผม แต่ก็ <coughs> เกมนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมันจ่ายให้เยอะครับผมเนี่ยเห็นปะ จ่ายให้เยอะ แต่ละสัญลักษณ์ดูดิเป็นร้อยนะฮะ โอ้ ถ้าถึงห้าร้อยนี่กูปิดคลิปเลยนะ ถ้าถึงห้าร้อยนี่กูปิดคลิปเลยนะ อยู่เล่นก่อนอยู่เล่นก่อนสามร้อยละ เฮ้ยสี่ร้อยแล้วห้าร้อยจริงดิ โอ้ถึงเฉยอ้าว โอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่เป็นไง ของจริง โอ้โห ความเจ๋งบอกเลยว่าตรงไหนฮะ <laughs> ที่พูดไป เอาจริงๆมันก็มันถ้าเล่นต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ๊งสูงมากนะครับผมสูงมากเลยถ้าจะให้แนะนำนะฮะอย่าทำตามนะครับผมเล่นได้กำไรคือรีบหนีนะฮะแต่สำหรับผมแล้ว <laughs> นะครับผมอย่าทำตามห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับผมเบ็ดยี่สิบบาทนะครับผม อุ้ย ไอ้เหี้ยอาจจะต้องการให้ด้วยอุ้ยเท่าไหร่ทีนี้ อุ้ย เป็นพันแน่กูบอกเลย อู้เป็นพัน มีเก้าวีเลยพันห้าป่ะ อุ้ยพันห้าเออจริงเออ อุ้ย ไหลขึ้นไม่หยุด สองพันไหมพี่ อุ้ยอย่าบอกว่าสองพัน สองพันเป๊ะ เป็นไง อ๋อถ้าผมตัดสินใจที่จะเล่นหยุดเล่นตอนนั้นนะฮะตอนแรกก็คือไม่ได้กำไรถึงขนาดนี้นะครับผมโอ้ของจริงว่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงไม่ต่อแล้วนะครับผมกดไลค์ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาลงคลิปทุกท่านเห็นใครเอาว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมเจอกัน